โอเคใครที่ดูคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวเรามาแต่งเสาต้นนี้ดูมันเป็น เสาหม้อแปลงนั่งร้าน หม้อแปลงนั่งร้านเนี่ยคือจะไม่มีน็อตจับเดี๋ยวเรามาแต่งให้มันตรงกันโอเคเดี๋ยวฟังมาชมกัน ต่อ ตอนนี้เราเอาไมโครมาแล้วแต่เดี๋ยวนั้น ทีแรกนั้นจะให้ผมเจาะ ถ้าผมเจาะเราต้องมีรถจับสองคันถ้าว่าจับคันเดียวไม่ได้เพราะว่าหม้อแปลงนั่งร้านอ่ะคือมันไม่มีน็อตจับเอง ถ้าว่ามันเอ็นไปมากกว่านี้ ไอ้หม้อแปลงนั้นมันจะล้นมาเลย ถึงทีเนี้ยถ้าเราเอารถเจาะนั้นเราต้องใช้รถเครนสองคันจับเราจะเจาะหน้าหลุมแล้วก็เราจะดึงมาหน้าถึงทีนี้ถ้าเราเอารถจับแค่คันเดียวเวลาถ้าว่ามันไปแค่ข้างเดียวถ้ามันไปแล้วมันไปเลยมันเอาไม่อยู่ เราก็เลยต้องอาศัยรถไมคโครขอช่วยรถไมคโครที่ทำถนนเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจับสองคันแล้วก็ให้ไมคโครขุดหน้าเราจะดึงไปพร้อมกันเลยแล้วอีกอย่าง ตอนนี้ให้เค นกระเช้าคันน้อยคันเนี้ยกระเช้าคันนี้เดี๋ยวให้เขาขึ้นไปปลดสายปลดไอ้สายแรงสูงอะไรให้หมดก่อนเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้ข้างบนมีไฟอยู่เราจะปลดออกแล้วก็เราจะดับไฟไม่นั้นถ้าเรา ไม่ปลดไฟเนี่ยถ้ามีไฟถ้าแบบว่ามีไฟเนี่ยถ้าว่าเกิดอะไรขึ้นมานั้นโอ้ไม่คุ้มเลยนะเล่นกับไฟอ่ะไฟเราทำเขาแต่ไฟไม่รู้จักเรา โอเคเดี๋ยวเราฟังมาชนกันให้แม่โคขุดเราจะเจาะเราจะจับ สองคันข้างหน้าจากบนถนนใหญ่เลยเดี๋ยวเราจะดึงไปหน้าให้มันตรงเลยแก้ไขเฉพาะหน้าไว้ก่อนให้มันตรง โอเคเดี๋ยวเราฟังมาชมต่อเดี๋ยวเราให้แม่โคขุดหน้าเราจะดึงสองคัน คันนู้นคันหนึ่ง แล้วก็คันของผมคันหนึ่งจับคนละต้นเลย เพราะว่าถ้าเราจับแค่คันเดียวไม่ได้มันเอาไม่อยู่เราต้องจับสองคันแล้วก็เดี๋ยวให้แม่โคขุดข้าง เดี๋ยวเราพามาชมกัน ตรงไหมตรงไหมไอ้เราคู่ให้มันตรงอ่ะ ของใคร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 บอกมาเลยของใครของยูใช่ปะ ได้ เอาดิ เอาดิโอเค เอา ไปเอา
<laughs>
เอ๊ะเรียบร้อย โอ้เนี่ยมีไมโครดีแบบนี้แหละ ตามมาชมตอนนี้ว่า เราดึงมาตรงไหม เอ้น่าจะดึงมาหน้าสักนิดนะ
ไม่แต่กลัวมันพอมันหน้ามันตรงมันจะไปหน้าเลยทีนี้
อ๋อเหรอ
แต่กลัวแบบนั้นแหละเดี๋ยว ไกลๆมันเอาไม่ทันอ่ะ แบบนี้ก็ได้แล้วเรายังย้ายอีก
อ๋ อเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวให้แกส่งก่อนสักนิดเดี๋ยวเราไอ้น้ำเปล่ามาหน้านิดหนึ่ง
ไม่แต่ว่ามันเมื่อกี้23ก็ยังย้ายอีกเหรอ
เออเอาลองดู
นี่ก็เยอะแล้ว
ดึงมาหน้าอีกสักนิดหนึ่ง ได้ยัง
ไม่เจอกันเหรือไม่เจอกัน
ได้
มาหน้าเกินเราเอาไม่อยู่เนี่ย
เออได้
ความเรื่องอะไร มัมเรายังย้ายยังย้ายหลานก็ย้าย
ดูข้างบนด้วยนะเดี๋ยวโดนคอนั้นอยู่
ก็ไม่ย้ายเลยหน้าว่านั้น
เดี๋ยวยัดหลังหน่อย ยัดหลังเสาหน่อย ยัดหลังเสาหน่อย โอเคนี่ไม่ก็กำลังทางแต่เดี๋ยวเขาจะมาบดข้างหน้าเนาะ เพราะว่าต้นนี้เราแค่ชั่วคราวไว้ก่อนเพราะว่าแต่เดี๋ยวนั้นเราต้องขยายตอนโน้นเห็นไหมไอ้กากบาทกากบาทก็กากบาทเนี่ยคือเราต้องย้ายคือย้ายจากนู่นมาประมาณอีกประมาณเมตรหนึ่งอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะแนวที่เขาวัดมาประมาณเมตรหนึ่ง เราต้องย้ายตั้งแถบเลยไอ้ชุดนี้ตั้งแถบเราต้องย้ายหมด แล้วว่าไอ้ตรงนี้เราต้องย้ายแต่เนี่ยคือเราชั่วคราวเพราะว่ามันเอียงอยู่ไงมันเอ็นอยู่เราต้องแต่งให้มันตรงก่อนเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้สักวันหนึ่งแต่ถ้าว่าก่อนที่เราจะมาย้ายมันไปปลื้มขึ้นมานี่มันเป็น สามเฟสด้วยไง ทีเนี้ยพอได้เสียเบี้ยค่ามิเตอร์ไอ้ค่าหม้อแปลงแหละหม้อแปลงลูกดึงอ่ะเอาได้2-3 แสนอ่ะ รวมพลังเลยคันนี้รวมพลังต้อง3 คันเลยรวมพลัง
นี่ไป
นะ เราปล่อยดูดิว่าอยู่ไหม อ๋อเดี๋ยวเราจะลองปล่อยเครนดูว่ามันจะอยู่หรือไม่อยู่ โอเคหลังจากนี้เป็น หน้าที่ของรถเครน ตัวเล็กเครนยัด เป็นเรื่องของเครนกระเช้าต่อเพราะว่าตอนนี้คือหม้อแปลงเรารัดไอ้ยักอยู่นะเพื่อที่ไม่ให้การลื่นมันตกไปเมื่อกี้มันเอ็นอยู่แต่ตอนนี้มันตรงมาแล้วเป็นหน้าที่ของเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปปลดสายแล้วก็จ่ายไฟให้ชาวบ้านกลับเลยโอเคจบภารกิจของวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ